สวัสดีครับผมเจมส์บ้านโคกครับมาดูครับองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ครับสององค์นี้ ครับจุดแรกที่เราดูก็คือพิมพ์ทรงครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อหาธรรมชาติและ งานช่างนะครับที่ผมใช้ดู จุดตายจุดหนึ่งก็คือ ตะไบใต้ฐานนะครับ ครับ ดูองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้แน่นอนครับเก๊นะครับ การใช้ หินเจียครับใต้ฐาน มาดูองค์นี้ครับพระแท้ เป็นการตะไบครับ ตะไบไปทางเดียวครับ องค์นี้จะเห็นรอยก้านชนวนครับผมแล้วก็มีดินเบ้า ครับเนื้อหาธรรมชาติก็จะออกวนะเหลืองอมเขียว ครับผม ดูไม่ยากครับ นี่องค์นี้เก๊นะเดี๋ยว ครับ สององค์แท้ ครับต่างกันนะครับธรรมชาติ ครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับแก่เพื่อนสมาชิกนะครับสวัสดีครับ